โอ้ย แย่เลยพี่น้อง <laughs> หามุมหาฉากอีกแล้วล่ะจ้ะ พัดจักบาทก็พี่น้อง ฮ้อนแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า เบิ่ง เห็นสีพริกบ่จ้ะ แจ้งคักบ่ เห็นบ่ ซั่วข้าวปุ้นกุ้งสะดุ้ง บ่แม่นกุ้งสะดุ้งแล้วล่ะจ้ะ เป็นกุ้งสุก สุกบักคักๆ นี่เลยพี่น้องเออ เมื่อวานนี้ยายน้อยบ่ได้มาจ้ะ ยายน้อยยาก ยากหลาย ย่านตอบ นี่พี่น้อง สิเฮ็ด ยามมื้อแลงก็ฝนไล่ฝนลงพี่น้องเอ้ย ฝนแฮงคักหลาย ไปไสมาไสก็ลำบาก ฮ้อน มามาพี่น้องมากินนำกันจ้า ข้าวปุ้นกุ้งลวกจ้า ซั่วข้าวปุ้นกุ้งลวก กุ้งสะดุ้ง บ่สะดุ้งดอก ใส่หมวกอีกจักบาทแน่ <laughs> กินนำกันจ้า หามุมหาหยังก็ยากพี่น้อง จนว่าข้าวปุ้นเปื่อยเบิดละ มามาพี่น้องมากินนำกันจ้า พริกสะท้านโลกันเลย ตำมีแต่มันใส่พี่น้อง กินหม่องเฮ็ดงานคือเก่าละจ้ะ เสียงเครื่องเขาทำงาน จักเครื่องหยังเป็นเครื่องหยังแน่พี่น้อง กุ้งหดเขาหลอกแกแหละอยู่ บ่ได้มาหาก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าจ้ะ เผ็ดสะท้านเลยพี่น้อง เผ็ดสะท้านโลกันเลยจ้ะ โลกันโลกานี่แหละเนาะ ผักอันนี้ก็มีพี่น้อง มันเหลือจากกินลาบนั่นล่ะจ้ะ ผักยังกินได้ โหระพา กุ้งมันลวกสุกโพดพี่น้อง ผักยังมีก็ใส่มาหมดเลย มาเลยจ้า พี่น้องมากินนำกัน ผู้เจ้าได้กินข้าวกับหยังเนาะ พริกเกาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ มันกระเด็น <laughs> ทั้งหิวจ้ะ ยายน้อยยังอยู่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เมื่อวานบ่ได้มาก็คิดฮอด คิดฮอด ข้าวเหนียวไว้ห่อหนึ่งค่ะ แสบท้อง หัวกุ้งจ้ะพี่น้องจ้า หนึ่งวัน หมดละ หัวกุ้งมันมันพี่น้อง มาจ้ะ หมด เหลือหัวสองหัว เอาตัวหนึ่งกินกัน ข้าวปุ้นก็เหลือแต่มุนๆ จ้ะ หัวเดียวพี่น้องจ๋า หิวแฮง บ่ได้มาหาพี่น้องก็คิดฮอด คิดฮอด ฮำเฮียฮำฮ้อน ตอนแรกว่าสิมายามมื้อแลงเด้พี่น้อง ฝนตกบาดนี่ ฝนตกสะสะ โอ้ย ฝนเทิงสาดเทิงหยังสารพัดเลย น้ำท่วมถนนหนทางหมด ลูกสาวข่อยไปเฮ็ดงานแหมพี่น้อง ย่างมาบ่มีรถ แม่บอกให้ขี่แท็กซี่ก็ว่าบ่ได้กดตังค์ บอกให้มาเอานำแม่ มีผู้หนึ่งเพิ่นใจดีพี่น้อง บ่ได้เบิ่งทะเบียนเพิ่น ลูกเขากำลังย่างลุยน้ำมา ปากซอย 17 อ่อนนุชแม่จ้ะ เขาเอิ้นขึ้นรถมันละกล้าขึ้นนำเพิ่น ข้อยเฒ่าแล้วข้อยยังย้านพี่น้อง มันบ่เว้าข้อยฟังเด้ ตอนแรกมันบอกว่า หนูกำลังขึ้นรถนี่แม่ พะนะ ข้อยละว่ามันขึ้นแท็กซี่หรือขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เดี๋ยวก็ถามมา นั่งขึ้นรถเขาเรียบร้อยแล้ว แม่ได้ถามมา ขึ้นรถอะไรมา ไม่รู้พะนะว่า แม่ ข้อยเลยว่าฟ้าวลง ลง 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 เมืองไทยเฮาก็มีคนดี มีน้ำใจหลายอยู่นะจ๊ะเนาะ บังเอิญเพิ่นเป็นเพิ่นคนดี ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่รับลูกสาวผู้ข้ามาเมื่อคืนนี้ จักว่าเจ้าเป็นไผดอก ขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืน ร่ำๆ รวยๆ เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เจ้าประสบความสำเร็จ โชคดีทุกๆ ท่านนะจ๊ะ สาธุ ขอบคุณนะจ๊ะ คนเมื่อคืนนี่จักเพิ่นชื่ออีหยัง ลูกสาวข้อยก็ถ่ายรูปในรถมาให้เบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าเห็นแต่เพิ่นจับพวงมาลัยแม่จ้ะ นั่งอยู่ มันนี่ มันก็ลงเลยตลาด มันก็ลงตลาดที่คนยายน้อยไปซุมื้อล่ะจ้ะ กำลังลงนี่แม่ ลงแล้วก็ได้ย่างเข้าบ้านอีกพี่น้อง ลูกข้อยแม่ ย่างเลาะหมู่บ้านเข้ามา ข้อยก็ว่า ให้แม่ไปรับไหม กลับไม่ได้ ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวหนูโทร ถ้ายังไงให้โทรหาแม่นะ นะว่า เนี่ยว่า ห่วงถึงสิใหญ่แล้ว เฒ่าแล้ว เฮาก็ยังย่างมาขึ้น 2 ทุ่มครึ่ง เทิงฝนเทิงลมมันกะตกเนาะพี่น้อง ผู้ใดเขาก็เข้าบ้านเข้าซองหมดแล้ว บ่มีคนย่างเพ่นพ่านดอกจ้ะ มีก็สิมีแต่คนบ้านหรือคนอิหยังเนี่ยเนาะ เฮาก็ขึ้นไปทั่วสารพัดสารเพล่ะพี่น้อง คนเป็นแม่ก็คิดห่วงลูกทุกอย่างสุดแนวแหละเนาะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ยายน้อยพาพี่น้องมากิน มาเบิ่งแหน่ เบิ่งอันนี้ยายน้อยพาพี่น้องมากินไอ้ซั่วข้าวปุ้นกุ้งสะดุ้งเนาะจ้ะ กุ้งสะดุ้งหมดเกลี้ยงตับ คิดฮอดคือเก่าเด้อพี่น้องจ๋า ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family แหน่เด้อจ้า ฮักพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ